โอ้โหมาดึงตอนท้ายครับโอ้ใหญ่ด้วยครับ มาดึงตอนจบครับ นี่เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับสายคลอง แชนแนล วันนี้ก็มาตกปลาที่คลอง4นะครับ เป็น คลองหลักของคลอง4เลยครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วครับสภาพน้ำวันนี้ก็สวยครับผมก็นั่งใต้ร่มไม้ครับ หมายก็สวยสวยงามครับแต่ไม่รู้ว่า วันนี้จะมีปลากินเหยื่อบ้างหรือเปล่านะครับต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นหมายที่ผมเคยมาตกหลิวนะครับ ลองดูนะครับวันไหนว่างๆก็มานั่ง เล่นๆครับตกหลิวสภาพหมายก็สวยครับน้ำสวย ปลา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับเดี๋ยวลองไปลุ้นดูนะครับว่าวันนี้เราจะมีตัวให้ได้รับชมบ้างหรือเปล่านะครับ ต้องขออภัยเสียงที่อยู่ เสียงรถด้วยนะครับเพราะว่าเป็นหมายที่อยู่ข้างถนนนะครับ เดี๋ยวเราไป ลงเหยื่อกันเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ลงเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ4คันครับวันนี้ ก็อาการก็ยังนิ่งๆนะครับ ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันครับว่า เช้าๆยังไม่มีนักตกปลา มาเลยนะครับผมไม่รู้ว่า อาจจะเป็นเพราะ นักตกปลาแถวนี้เขารู้เวลากินของปลาหรือเปล่านะครับ ผมไม่นานแล้วไม่ได้มาตกหมายนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าปลาอาจจะกินช่วงสายๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ที่เหลือตอนนี้ก็คือได้แต่นั่งลุ้นครับรอลุ้นต่อว่า จะมีปลากินเหยื่อเราไหมนะครับผม การกินเหยื่อของปลานั้นก็มี หลายๆสาเหตุครับ สภาพดินฟ้าอากาศสภาพน้ำ เหยื่อนะครับผมสำคัญ ก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบชั่วโมงแล้วครับ เงียบเลยครับวันนี้ ก็อย่างที่บอกแล้วครับอาจจะเป็นเพราะสภาพดินฟ้าอากาศ สภาพน้ำแล้วก็เหยื่อนะครับผม เดี๋ยวคอยลุ้นกันต่อไปครับผมตอนนี้ลงเหยื่อชุดที่2ไปแล้วนะครับ อยู่ครับอยู่ครับ แรงเลยครับ แต้มแรกครับปลานิลคลอง4ครับผมมาแล้วไม่แห้วแล้วครับผม ดึงพอดีเลยครับ โอ้ สุดยอดครับ น่าจะเป็นปลายี่สกหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับ เดินไปพอดีเลยครับ ปลายี่สกมั้งครับ ใช่ไหมครับเพื่อนๆ ใครรู้บอกด้วยนะครับผม มาอีกแต้มครับปลานิลครับผมไซส์3 นิ้วครับผม ปลานิลคลอง4ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ วันนี้ปลาที่ได้ก็ไม่แห้วนะครับผมแต่ก็ไม่ผ่านครับถือว่าไม่ผ่าน ก็นั่งตกอยู่ครึ่งวันแล้วครับ ปลาใหญ่ไม่เข้านะครับผม ก็จะมีปลานิลนะครับ ได้มา 2-3 ตัวเดี๋ยวไปดูปลากันครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็ได้ปลานิล แล้วก็เป็นปลาลูกปลายี่สกนะครับ ปลาไซส์ไม่ใหญ่ เดี๋ยว3แต้มนี้ผมขอปล่อยนะครับผมให้เขาได้ไปโตไปขยายพันธุ์นะครับผม แหล่ง3ตัวนี้ก็เอาไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับกินไม่อิ่มนะครับผม ก็จะขอปล่อยไว้ก่อน ก็ไซส์3นิ้วครับสวยๆครับ แต่เราปล่อยนะครับวันนี้ปลาไม่กินครับได้น้อยนะฮะ ไป ตัวนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นลูกปลายี่สกนะครับผมหรือถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับถ้าใครรู้ก็ บอกหน่อยก็ดีครับใช่หรือเปล่าครับเป็นลูกปลายี่สกใช่ไหมครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะปล่อยนะครับผมให้เขาได้ไปโตนะครับหรือ จะไปติดข่ายตรงไหนอีกก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> เพราะว่าคลองสี่นี่ข่ายทั้งคลองเหมือนกัน โอเคบ๊ายบาย เรียบร้อยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผมหากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าติดตามกันดูนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอ้โหมาดึงตอนท้ายครับโอ้ใหญ่ด้วยครับ มาดึงตอนจบครับ ปลาอะไร มีกระโดดด้วยครับ โอ้ ผิดคิวตอนจบครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ สุดยอด ผิดคิวตอนจบครับ ปลาช่อนไซส์สวยเลยครับผมเกือบโลเลยครับ ว้าว โอ้โห เป็นไปได้ครับ สุดยอดครับผิดคิวครับผม ปลาช่อนไซส์สวยเลย ตัวนี้ขอเก็บแล้วครับผมปล่อยไม่ได้แล้วครับผม โอเคครับ มาได้